ชิโร่ดอย ผมว่าผมเห็นตัวเดียวในเมืองไทยนะ ปกตินะครับชิโร่มันเป็นปลาขาวดำที่มันมีเกล็ดเนี่ย แต่อันเนี้ยมันกลายเป็นปลาขาวดำไม่มีเกล็ดคำถามคือ แล้วมันจะสวยยังไงอ่ะ ก็ต้องลองไปดูครับ สวัสดีครับอ่าพบกับผมนะครับนัทอีซี่โค่ยอีกแล้วนะครับ วันนี้มาเป็นเอ่อ อี พี ปลาหายากอีกแล้วครับ คราวนี้ อ่ะติดตามกันอยู่ใช่ไหม ผมว่ารีบกด Subscribe เลยนะครับ รอบนี้ให้กดกันตั้งแต่ต้นเกมนะครับ ก็ยังไงช่วยช่วยช่วยกด Subscribe หน่อยนะครับ โอเค วันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาดูปลาแปลกกันนะฮะเอาวันวันนี้เดี๋ยวขอนำเสนอเอาเป็นอะไรอ่ะยังอยู่ในในเขาเรียกอะไรอ่ะซีรีส์ที่แบบคนยังรู้จักวันนี้เป็นชิโร่แต่ ชิโร่ดอยครับ อ่ะอันนี้ก็คนก็อาจจะสงสัยกันแล้วเอ๊ะมันแล้วมันมันมันแปลกยังไง คือต้องบอกบอกว่าทั่วไปเนี่ยคนมักจะเล่นชิโร่อุสริก็คือเป็นเป็นคือคือชิโร่อุสริเนี่ยคือปลาขาวกับดำถูกไหมครับ แล้วก็จุดเด่นของมันเนี่ยที่ส่วนใหญ่คนจะเลี้ยงกันเนี่ย เพราะว่าชิโร่อุสริเนี่ยดำมันยังมาไม่ finish เขาก็จะเลี้ยงเพื่อลุ้นแบบว่าเอ้ยโอเคเอาดำขึ้นมาส่วนใหญ่อะตัวมันจะขาวก่อนขาวขาวดำดำด่างๆ แล้วก็ไปลุ้นเอานะฮะแต่ชิโร่ดอยเนี่ยความเด่นของมันก็คือว่า สีดำมัน finish มาเลยนะครับ อันนี้คือข้อดีของมันก็คือว่าชิโร่ดอยเนี่ยมันสวยตรงนี้ฮะ แล้วก็ความหายากของมันก็อย่างที่บอกครับ บอกว่ามันไม่มีใครที่จะกล้าผลิตดอยออกมา ที่ไปเป็นโตไซผมว่าผมไม่แน่ใจนะว่าโตไซมีใครทำหรือเปล่า แต่รู้อย่างเดียวว่านิไซปีนี้ ผมก็ยังไม่เห็นของคนอื่นเอาเข้ามา ผมกล้าพูดได้ว่าตอนนี้น่าจะเป็นนิไซนำเข้าตัวเดียวในประเทศนะเออ กล้าท้ากล้าท้า ต้องบอกเอาเอาเฉพาะตัวนี้เลยนะครับ ต้องบอกแบบว่าไอ้ไอ้นอกจากแปลกกับไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมชะโงกดูหน่อย อ่ะโอเค พอจะนึกได้ครับ ตัวนี้อ่ะแน่นอนฮะ ไอ้ผิวขาวต้องบอกว่าปกติอ่ะปกติปลาดอยเนี่ย มันจะต้องดูด้วยฮะว่าเกล็ดเนี่ยเป็นระเบียบหรือเปล่า ไอ้ตัวเนี้ยเกล็ดเกล็ดที่เป็นดอยเนี่ยก็ค่อนข้างเป็นระเบียบนะครับ ผิวขาวจั๊วะคือมองลงไปในบ่อเนี่ย มันก็ยังเด่นนะครับ แล้วก็อันตัวนี้ body body ดีอยู่แล้วครับ เป็นปลาเพศเมียนะครับ แล้วก็ body ก็สวย body line สวยมากฮะเอวเขาไม่เอวเขาไม่มีเลยฮะหัวโตนะครับ จุดต่อไปที่ดูเนี่ยอย่างที่บอกครับว่า ไอชิโร่ดอยเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งมันจะไม่มีดำใต้ผิวหนัง มันจะไม่มีเงาเงาคือพูดง่ายๆมันเห็นชัดเลยนะเพราะฉะนั้นคือดู pattern กันเลย pattern เนี่ยโอ้โหมัน pattern มาตรฐานนะครับก็คือว่า ผ่าหน้านะฮะเป็นตัว Y นะครับแล้วก็ตอนเป็นบ้างเป็นบ้างเป็นบ้างนะครับอ่าคือคือต้องใช้คำว่า pattern เนี่ยสมดุลมากนะฮะโมโตโมโตกุโร่เนี่ยเขาเรียกว่า สองข้างเนี่ยมันมันเป็นอะไรที่มัน balance สวยงามครับแล้วก็ อันเนี้ยขาดไม่ได้เลยอันอันนี้ไม่เกี่ยวกับ rare นะแต่คือจะบอกเวลาดูปลางามๆเนี่ยดูการว่ายครับปลาตัวเนี้ยเวลาว่ายแล้วมีเสน่ห์คือคือเวลาว่ายแล้วเขาพลิ้วบวกกับความ rare ของเขาเนี่ยตัวเขาเด่นเองเนี่ยมัน มันขับให้ สายตามันต้องสะกดนะครับต้องสะกดต้องมนทันทีเลยว่าอุ้ยไอ้นี่อะไรวะแล้วพอมานั่งดูอุ้ยชิโร่ดอย ไม่ได้หากันง่ายๆจริงๆครับตัวนี้ หายากจริง คือผมต้องบอกว่าตัวนี้เอาส่วนตัวผมเองอ่ะผมมาชอบตัวนี้มากทั้งนั้นที่ผมอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบชิโร่ ถามว่ามันหายากขนาดเนี้ยมันมันน่ามีไปประดับบ่อจริงครับคือคือมันมันมันเป็นปลาหายากของแท้นะครับแล้วก็ดันเป็นปลาหายากที่สวยซะด้วย น่ามีไว้ครับผมเลี้ยงปลามาหลายปีผมยังไม่ผมเพิ่งมาเห็นเนี่ย ต้องบอกว่ามันมันไม่ใช่แค่ว่านำเข้ามาก็ยากเลยนะมันอาจจะปีนึงมันอาจจะ ไม่ได้เจอด้วยซ้ำไปง่ายๆอาจจะหลายปีเจอสักตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ผมไม่แน่ใจว่า มันอาจจะไม่ได้มีคนตั้งใจผลิตออกมาตรงไปตรงมามันอาจจะมาจากโชว่าดอยที่สีแดงไม่มีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็อย่างที่บอกครับมันหายาก <laughs> หายากมากควรมีไว้จริงๆการเลี้ยงดูเหมือนเดิมเลยครับให้อาหารอะไรก็ปกติฮะแล้วก็รู้สึกว่าตัวเนี้ยเราให้เร่งสีไปอ่ะ ก็ไม่เห็นจะเหลืองเลยแดงก็ไม่ได้โผล่ด้วยครับก็โอเคมากเลยครับ ครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำจริงๆพูดตรงนะ ก็ยังมองเหมือนเดิมมันไม่ใช่แค่แบบปีหนึ่งจะเจอตัวนะมันหลายปีมันจะเจอสักครั้งหนึ่งนะก็ยังเป็นปลาหายากที่แบบอยากแนะนำคือเรามีของดีเราต้องบอกต่อครับอยากให้นักเลี้ยงอ่ะลอง ลองมาดูนะครับว่ามันสวยจริงๆนะฮะวันนั้นเดี๋ยววันนี้ก็โอเค จบกันเพียงแค่นี้ก่อนอย่าลืมนะครับ subscribe นะฮะเราไม่ได้มีแค่แค่นี้นะครับเดี๋ยวมีอีกคอยติดตามกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ